สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องแนะแนว KruJang สองพันยี่สิบห้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามากับอนาคต เอ ไอ กับวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ไหมคะ วันนี้มีพี่โมนะคะ มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ พี่โมแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายกิติปกรณ์ศรีนาคครับ มาจากห้องหกทับแปดเป็นแผนการเรียนห้องปกติสายวิทย์คณิตครับ
อ่า สอบติดคณะอะไรคะ
ตอนนี้ติดเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ เป็นวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีดิจิทัล เป็นหลักสูตรแซนด์บ็อกซ์
ค่ะ
แล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ
อืม ก็เป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะคะ อ่า พี่โมมีแรงบันดาลใจหรือมีการเตรียมตัวกับการเข้ามาสู่สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นี้อย่างไรคะ
แรงบันดาลใจก็เริ่มมาจากตอนเด็กเลยครับ ประมาณห้าขวบได้ลองใช้คอมพิวเตอร์ครั้งแรกครับ
อืม
จากคอมพิวเตอร์ที่คุณแม่ใช้ทำงานครับรู้สึกว่าทำมันได้ดี เรียนรู้ได้เร็วแล้วก็ใช้งานคล่องครับ ก็จนกระทั่งมาถึงม.ปลายได้มีโอกาสสอบเข้าค่ายสวนคอมพิวเตอร์ครับ
อืม ค่ายไหนคะ
ได้เป็นผู้แทนศูนย์สองปีครับ
โอ้ ผู้แทนศูนย์สองปี
ก็เลยรู้สึกว่าทางนี้มันใช่ครับ
มีการเตรียมตัวยังไงมั่งคะในขณะที่เรียนถึงได้เข้าสู่สอวนค่ายสามได้ มีแนวทางการเตรียมตัวการพัฒนาตัวเองอย่างไรบ้างคะ
การเตรียมตัวก็ผมเริ่มจากการทำโจทย์ครับ ทำโจทย์เนี่ยโจทย์ในค่ายแล้วก็เรียนเรียนล่วงหน้าไปก่อน ก่อนที่จะไปสอบครับ ก็สอนการเรียนก็ก็คือแบ่งเวลาดีๆระหว่างเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมด้วย
อืม ทำกิจกรรมอะไรมั่งคะ
ส่วนใหญ่เป็นการลงแข่งครับ
อ๋อ ลงแข่ง อืม อย่างอื่นมีไหมคะ อย่างอื่นไม่ได้ไป มีแต่แข่งขันเรื่องคอมพิวเตอร์อย่างเดียว
มี มีอย่างอื่นบ้างครับ เช่นการแข่งแผนธุรกิจก็จะช่วยทำให้มีความสามารถด้านอื่นเพิ่มขึ้นมาครับ
อืม
เวลาใส่พอร์ตก็จะมีผลงานด้านอื่นด้วย
อืม มีด้านอื่นด้วย จิตอาสาไปทำอะไรไหมคะ
จิตอาสาก็มี staff ครับ staff ค่ายคอมครับ
อ๋อ เป็นพี่ซับค่ายคอม
ครับ
แต่วันนี้พี่ พี่โมเข้าไปในรอบของพอร์ตใช่ไหมคะ อ่า แล้ววันนี้พี่โมก็จะมีพอร์ต เดี๋ยวพี่โมจะมีตัวอย่างพอร์ตใช่ไหมคะ ที่จะแชร์ขึ้นในคลิปนี้ให้น้องๆได้ ได้เข้าไปเรียนรู้ ทีนี้วิธีการเตรียมตัวพอร์ตของพี่โม พี่โมเตรียมยังไงบ้างคะ มีหลักการอะไรการคัดเลือกกิจกรรมหรือการที่จะให้ตัวเองไปทำอะไรที่จะส่งผลให้คะแนนพอร์ตดีค่ะ
ก็เน้นกิจกรรมที่เป็นการแข่งขันครับ แล้วก็ให้เกี่ยวข้องกับสาขาแล้วก็คณะที่อยากครับ
อืม
แข่งมาก็ค่อนข้างเยอะเลยครับ แต่ว่าก็คัดเลือกผลงานที่แบบดูมีน้ำหนักแล้วก็ได้รางวัลมาใส่ในพอร์ต
อืม อืม รางวัล เออ แล้วมองอนาคตการทำงานของตัวเองในอนาคตในเส้นทางของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นเรื่องอนาคตผมมองเป็นแค่ผมไม่กล้ามองไกลครับ ผมรู้สึกว่าเราอนาคตมันเปลี่ยนเร็วมาก
อืม
ผมเลยมองแค่แบบถ้าอนาคตสามสิบปีข้างหน้าผมน่าจะเรียนจบอยากทำเป็นเจ้าของธุรกิจครับ
อืม
อาจจะวางแผนต่อเป็นบริหารครับ
อืม เปลี่ยนเป็นเส้นทางการบริหารธุรกิจของตัวเอง
เอา เอาความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ไปประยุกต์กับบริหารเพื่อทำเป็นธุรกิจส่วนตัวครับ
อืม อืม เอ่อ มุมมองของพี่โมในการที่จะเตรียมความพร้อม พี่โมคิดว่าทักษะสำคัญอะไรคะ ที่น้องๆที่อยากจะเดินตามเส้นทางของพี่โม ควรจะต้องมีและควรจะต้องพัฒนาตัวเองให้มาก ถ้าจะเดินทางในเส้นทางของวิศวกรคอมพิวเตอร์
เป็นพวกการเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ
การเรียนรู้ด้วยตัวเอง
เพราะว่าในโลกออนไลน์ครับ มันก็จะมี
อืม
สื่อเยอะแยะว่าเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง ถ้าเรียนรู้ตัวเองมันจะมีการปฏิบัติด้วย เราจะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น
อืม จริงๆมันมันไม่ต้องไปหาเรียนพิเศษอะไรยากเลยใช่ไหมคะ มันสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้
ตาม YouTube ตามอะไรทำตามก็น่าจะเรียนรู้ได้
อื มก็ก็พี่โมเองก็เตรียมตัวแบบนั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อืม ก็ก็เป็นเส้นทางที่ดีใช่ไหมคะ อันนั้นก็เป็นรูปแบบที่พี่โมใช้เตรียมตัวในการที่จะเข้าไปเรียน ทีนี้อยากให้พี่โมอ่าฝากอะไรหาน้องๆที่จะดูคลิปหน่อยค่ะว่าให้น้องๆเตรียมอะไรยังไงเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยค่ะ
ก็อยากฝากว่าให้อดทน เพราะว่าช่วงแรกเรามันยากอยู่แล้วครับ ก็พยายามอดทนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะทำได้เองครับ
อืม อดทน แล้วก็ตั้งใจทำมันไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ก็กล้าที่จะลงมือทำ
กล้าที่จะต้องลงมือทำ อืม ไม่ต้องกลัว ถ้าหากเราคิดจะทำดียังไงมันก็ต้องได้ดีเนาะพี่โมเนาะ <laughs> อันนั้นก็เป็นเรื่องราวดีๆจากพี่โมที่มาแชร์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่โมนะคะที่มาแชร์เรื่องราวดีๆใน อ่า ช่องแนะแนว KruJang ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการถ่ายทำคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ